สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในระยะนี้นะครับผมต้องขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับหนักๆหน่อย เพราะว่าเรากำลังอยู่ในระหว่างการ จับตามองนะครับการเรียกตัวนักเตะทีมชาติไทยของเราเพื่อจะร่วมมหกรรม การแข่งขันกีฬาชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย รอบคัดเลือกนะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญของฟุตบอลทั่วโลกเลยนะครับเป็นการชิงแชมป์ทวีปของทางด้านเอเชียของเรา นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางโค้ชมาซาดะอิชินะครับก็ได้ซุ่มนะครับในการ scout ดูตัวนะครับออกเดินสายดูตัวนักเตะ รวมทั้งทางฝ่ายเทคนิคของเรานะครับโดยเดอะตุ๊กนะครับปิยพงษ์ผิวอ่อน นะครับก็ได้เดินทางไปดูนะครับฝีเท้าของ น้องกันนะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร และนะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่ประทับใจเดอะตุ๊กนะครับ ทางด้านดร.ชาญวิทย์ผลชีวินก็คงเตรียมเสนอชื่อนะครับน้องกันธนวัฒน์ซึ่งผมเห็นด้วยนะเพราะว่าผมเห็นฝีเท้าน้องมาแล้วตอนอยู่ยี่สิบสาม ถือว่าเป็นเด็กมาตรฐานสูงนะฝีเท้ามาตรฐานสูง อดีตนักเตะนะครับเด็กของเลสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ต้องห่วงครับถ้ามาจากพรีเมียร์ลีกเนี่ย น้องกันกลับมาแล้วครับ ก็หวังว่าจะมาร่วม เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับในอนาคตได้นะครับ แล้วก็เดอะตุ๊กก็ยังเดินทางไปยังสนามกีฬาคลองหกธัญบุรีนะครับไปดูฟุตบอลกรมพละนะครับรุ่นยูสิบหกปีนะครับ ก็บนเรื่องสนามตอนนี้ก็มีการขยับแล้วครับตอนนี้ได้มีการ ย้ายการแข่งขันมาแข่งขันกันที่กรุงเทพธนบุรีนะ แล้วก็สนามสุพัชลาไสยก็ถือว่าดีครับดีกับเยาวชนเรา ก็ต้องขอบพระคุณการทำงานนะครับของทางสมาคม ทางฝ่ายเทคนิคของเรานะครับดูแลน้องๆนักเตะเยาวชนของเราถือว่าน่าอุ่นใจครับการทำงานของสมาคมในยุคนี้ คือขอพูดเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่นะเพราะว่า ผมเองเนี่ยเน้นเน้นหนักนะครับเน้นหนักไปทางการ พูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยเราเป็นหลักเลยแต่ก็มีบ้างครับเพราะว่า ทีมชาติไทยเราเนี่ย จะขาดไม่ได้ก็คือไทยลีกนี่ครับประคับประคองขึ้นมาคู่กันนะ เป็นทางฝั่งพีระมิดฝั่งขวาก็คือทางฝ่ายมืออาชีพทีมชาติไทยเรากับไทยลีกขาดกันไม่ได้ครับ ตอนนี้ บี จี ปทุมโดยโค้ชคนใหม่นะแอนโทนีฮัสซันนะครับ โค้ชวัยสี่สิบสามปีนะเป็นโค้ชระดับยูฟ่า Pro License เลยนะฮะไม่ธรรมดาครับโค้ชคนนี้เนี่ย มาถึงได้ไม่กี่วันครับ สามสี่ วันก็พา บี จี นะ สามารถชนะตังกานูไปได้เมื่อคืนนี้สัดสี่ประตูต่อสาม อุดวิดครับโดนไล่ตามนะผมก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้มากหรอกครับก็ก็เล่าให้ฟังและเย็นนี้นะ ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับจะจำเป็นจะต้องชนะกัวลาลัมเปอร์นะ ให้ได้นะจะทีมจากมาเลเซีย เพราะว่าถ้าหวังจะเข้ารอบเนี่ยนะครับบุรีรัมย์จะต้องชนะครับเข้ารอบเป็นอันดับสองนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอาจจะได้นะมีเกมดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่าง บี จี ปทุมนะครับในรอบต่อไปในช้อปปี้คัพเนี่ยเจอกับ ทางบุรีรัมย์ก็ได้ครับเดี๋ยวเรารอดูคงจะมันนะ ตั้งแต่โทนี่ฮัดสันมาปรากฏร่างเนี่ยรู้สึก ทาง บี จี มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เราติดตามต่อไปนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรของอาเซียนของเราหรือโชปี้คัพกำลังเข้มข้นนะครับกำลังจะ เข้าสู่จุดที่ตัดสินในกรุ๊ปกรุ๊ป B นะกรุ๊ป A ได้ไปแล้วคือ ทาง บี จี ปทุมของไทยเราได้อันดับหนึ่งไปแล้วครับ อันดับสองนะครับบุรีรัมย์จะลุ้นนะครับในตอนเย็นเจอกับทีมจากมาเลเซียนะครับ ก็ เข้ามาถึงเรื่องทีมชาติไทยนะครับผมจะพูดเรื่องทีม ยู ยี่สิบ บ้างนะครับเป็นบางระยะ นะครับเดี๋ยวผมขอพูดเกี่ยวกับเรื่องหนักๆเกี่ยวกับทีมชาติไทยก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะ ที่เดอะตุ๊กนะครับเดินทางไปดูตัวเจ้ากันนะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ซึ่งผมมองเห็นแล้วนะครับขอพูดนิดนึงนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพในคลิปนี้ ผมพูดถึงเรื่องเอราวัณกาดิเย่มาตลอดเพราะว่านักเตะอย่างเอราวัณกาดิเย่เนี่ยพร้อมที่สุดครับที่จะติดทีมชาติไทย ในขณะที่นะครับทางมาดามแป้ง ได้บินนะครับไปที่ยุโรปถึงครั้งสองครั้งเพื่อจะคุยกับทางด้านจูดเบลอิริกคาวพวกเนี้ย นะครับซึ่งซึ่งในสายตาผมผมถือว่าอิริกคาวกับจูดเบลคือของจริง นะครับไม่ไม่ไม่สงสัยหรอกครับ เพราะว่าผมไม่ได้สักแต่พูดนะ ผมไปดูประวัติของอิริกคาวแล้วก็จูดเบลมาพอสมควร ซึ่งผมก็เล่ามามาเป็นตอนนะหลายครั้งละในในช่วง ที่ผ่านมานะครับสำหรับช่องผมเกี่ยวกับเรื่องประวัติอิริกคาวกับจูดเบลผมพูดมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็ดูฝีเท้านะครับในเทปการแข่งขันก็ถือว่าเป็นของจริงครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอริกคาวเนี่ยเขาจะมีความหวังจะติดทีมชาติสวีเดนอยู่ ส่วนจูดเบลเนี่ย หลังจากที่ช่วงแรกนะมุ่งหมายที่จะติดทีมชาติอังกฤษเพราะว่าเขาติดมาหลายรุ่นครับ จูดเบลเป็นขาประจำรายอยู่ในฟุตบอลของเยาวชนของยุทธนะครับของอังกฤษเลยนะ เป็น wonderkid ของอังกฤษนะครับ แล้วก็โดนนะครับโยนลงบ่อจระเข้ที่ผมบอกอะ จู่ๆนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็โยนจูดเบลมาอยู่สเปนนะมาอยู่ลีกสองกับ นะครับสโมสรโคโดบ้าเนี่ย จุดนี้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนเลย ฟังแต่ชื่อสโมสรก็ก็รู้แล้วแหละครับคอร์โดบานะครับ บ้าที่สุดแล้วครับมาอยู่สเปนลีกสองเนี่ย หนักหน่วงสาหัสครับต้องแข่งขันกับบรรดาสิงเสือสิงกระทิงแรดนะในสเปน แล้วไปเอามาคอร์โดบานี่ไม่ไม่สะใจความแกร่งนะ เขาต้องการแบบอ่าพระเอกในลักษณะกล้ามใหญ่กล้ามโตเลยแหละในการเล่นในลีกสเปนลีกสองอ่ะผมพูดได้เห็นภาพเลยนะ เขาก็เลยโยนนะครับจูดเบลต่อลงไปนะยังแอตเลติโก อ่าซาลูเกโนนะ ทีมในลาลิก้าสามสเปนนะเพื่อจะยืมตัวไปนะ ไปไปสร้างกล้ามก่อนนะพูดยังไงไปสร้างกล้าม ไปสร้างความเหี้ยมอ่าเพื่อที่จะ ดึงกลับมาทีหลังนะดึงดึงจูดเบลกลับมาที่คอร์โดบาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาคอร์โดบาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อที่จะให้มัน สะใจนะกับลีกสองสเปน ดูไปดูมาตอนนี้นะจูดเบลอยู่ในวังวนของกระแสความเข้มข้นของฟุตบอลสเปนนะครับแต่ไม่ใช่ความเข้มข้นระดับโลกเหมือนลาลิก้าวันนะที่จะมีบาร์เซโลนามีเรอัลมาดริดมีหลายทีมที่เขา เป็นนักเตะที่เป็น บนโลกใบนี้จับตามองนะที่เขาติดทีมชาติอังกฤษติดทีมชาติ สเปนฝรั่งเศสกันเนี่ยเขาอยู่ในลีกวันนั้นแหละครับลาลิก้าวันส่วนลีกสองลีกสามเนี่ยโอ้เป็นเป็นลีกเมามันครับภายในสเปนนะ นะครับมารุมมาตุ้มกันเลย แล้วตอนนี้จูดเบลก็ติดอยู่ในวงจรนั้นครับ ถึงจะไปพูดอย่างไรนะเอเจนต์เอเจนต์ของจูดเบลแล้วก็โค้ชของคอร์โดบาคงไม่เอาด้วยหรอกครับ ถึงจะเรียกตัวมาผมเชื่อเรียกตัวไปเถอะครับตอนนี้จูดเบลยังไม่มานอกจากทีมชาติไทยเราจะเข้ารอบฟุตบอลโลก หรือนะครับทีมชาติไทยเราจะสามารถเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเรียกจูดเบลมา จุดนี้ผมคิดว่ามันมันเป็นกำแพงขนาดใหญ่เลย นะครับทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนั้นครับ นะครับ วันนี้นะฮูโก้บุตรสิงห์คำนะที่เราเคย ติดตามนะน้องๆนักเตะลูกครึ่งไทยเราเนี่ยนะครับตอนนี้รู้สึกจะย้ายไปอยู่ที่อ่าลีกสี่นะของฝรั่งเศส แต่นะครับเอราวันกาดิเย่ตอนเนี้ยอยู่อยู่ลีกวันนะหรืออยู่ลีกเอิงฮะโอลิมปิกลียงแล้วขึ้นทีมใหญ่แล้วครับ ผมผมคิดว่านะ ถึงเวลาจะต้องเรียกตัวนะครับอยากจะให้เดอะตุ๊ก นะครับ จัดการเรื่องนี้ให้หน่อยนะ จัดการเรื่องน้องกันไปแล้วในใจผมนะให้พูดตรงไปตรงมาไหม กันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรผมชอบมาก แต่นะครับจุดที่จะทำให้ทีมชาติไทยเปลี่ยนแปลงเนี่ย ผมคิดว่าเอราวันกาดิเย่เนี่ย สำคัญกว่ากันด้วยซ้ำไป ผมพูดแค่นี้แหละ เพราะว่าสไตล์ของเอราวันกาดิเย่เนี่ยมันเป็นสไตล์เดียวกับเบนเดวิด ผมเคยพูดเรื่องเบนเดวิดก่อนที่จะแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ แล้วนะครับว่าน้องเบนกลับมารอบนี้แหละได้เรื่อง และน้องเบนจะเป็น คีย์สำคัญเลยในการเล่นแดนรุกของทีมชาติไทย นะครับจะเห็นว่านัดชิงชนะเลิศทั้งสองแมตช์เนี่ยเบนเดวิดเด่นมากถ้าไม่มีเบนจามินเจมส์เดวิดนะ นะครับใน เอ เอฟ เอฟ เมื่อกี้เนี่ยผลงานในช่วงปลายของทีมชาติไทยจะจะไม่ดีขนาดนี้ นะครับโดยเฉพาะในมิดฟิลด์แดนรุก เขาเล่นได้ทั้งรุกทั้งรับครับ และสไตล์การกระชากลากเลื้อยของเบนเดวิดเนี่ย นี่แหละครับคือนักเตะที่เราต้องการเพื่อจะให้ทีมชาติไทยเรามีชีวิตเนี่ย ให้มันมี action ที่พูดง่ายๆว่าแฟนบอลไทยชอบแน่ นะครับ อิชิเองลงแท็กติกง่ายเพราะว่านักเตะเนี่ยมีจินตนาการในการเล่น นะครับเอราวันกานิเย่กับเบนจามินเจมส์เดวิดสไตล์เดียวกันครับ สไตล์เดียวกันเลย จะช่วยวีระเทพป้อมพันธ์ได้เยอะเลยครับบริเวณแดนกลาง อ่าบางช่วงนะของเจ้าเช็คนะสุประโชคสารชาติ แม้กระทั่งนะครับ ทางเจ้าบุ๊กนะสุเอกนิษฐ์ปัญญา บางครั้งก็ยังมีแป๊กเหมือนกันบางแมตช์นะ นะครับดูดีๆนะถ้าเกิดว่าเอราวันคาริเย่เราทดสอบไปเรื่อยๆแล้วน้องเขาสตาร์ทเครื่องติดเมื่อไหร่เนี่ย นะครับเราจะเห็นนักเตะเหมือนเบนเดวิดสองคนเลยอยู่ในสนาม และนิโก้นิโคลัสมิเคลสันจะเล่นสนุกมากรวมทั้งสุพนัทเหมือนตา ผมจินตนาการไม่ออกเลยนะครับ ว่าตรงกลางของเราถ้านะครับ ถ้าเรามีนะ สุประโชคสารชาตินะมีสุพนัทเหมือนตา แล้วเรามีเบนเดวิดมีเอราวันกาดิเย่นะ เล่นอยู่ตรงนั้นนะ นะครับจะเป็นอย่างไรสำหรับทีมชาติไทยแล้วยืนหน้าด้วยแพทริกกุตาฟสันไม่ต้องจูดเบลก็ได้ครับ นาทีนี้ไม่จำเป็นแล้วล่ะจูดเบลอ่ะ เขาจะมาตอนไหนเข้ามาครับไม่เป็นไร นะครับเพราะว่ามาผมว่า ผมว่าเข้ามาเนี่ยใจครึ่งหนึ่งใจครึ่งหนึ่งเขาเขาก็อยู่ที่ยุโรปนะครับแต่นักเตะที่เราไม่ต้องบินไปถึงฝรั่งเศสนะ ไม่ต้องบินไปถึงฝรั่งเศสก็คือเอราวันกาดิเย่เนี่ย ผมคิดว่าน้องเขาคลาสบอลถึงที่จะเล่นทีมชาติไทยแน่นอนครับ จุดนี้ที่ผมมองเห็นนะไอ้ตรงมิดฟิลด์เนี่ย บุคคลที่จะเข้ามาช่วยนะพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับเข้ามาช่วยวีระเทพป้อมพันธ์ได้ตรงจุดนี้นะ วิลเลียมไวเดเชอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็น super sub หรือเป็นตัวที่สามารถ ยืนยาวกับทีมชาติไทยเราได้ไปถึงฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ เลย แต่จุดที่สำคัญที่สุดนะผมผมผมคิดว่าถ้าถ้าเราได้เห็นเบนเดวิด ได้เห็นเอราวันกาดิเย่อยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็เรามีสุพนัทเหมือนตาอยู่ตรงปีก แล้วก็มีเจ้าเช็คอยู่ปีกอีกข้างหนึ่ง นะครับผมคิดว่าเกมมันจะลื่นไหลมากกว่ามีเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาด้วยซ้ำไป แต่บุ๊กก็เป็นตัวสำคัญนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องการเล่นในลักษณะลื่นไหลนะถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับอิชิเนี่ยเขาจะชอบสไตล์นักเตะอย่างเสกสรรราตรีนะผมก็ชอบนะน้องเสกสรรราตรีเนี่ย เป็นสไตล์ที่มีจินตนาการในการเล่นเป็นถ้าจัดเป็นไฟล์ก็อยู่ไฟล์เดียวกันกับทางเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับ แต่ผมคิดว่านะ เสกสรรราตรีเนี่ย เล่นคล้ายๆกับเอราวันกาดิเย่และผมคิดว่าเอราวันกาดิเย่เนี่ยจะมีทักษะ basic ที่แน่นที่แข็งแกร่งกว่าเสกสรรราตรีด้วย จุดนี้เราจะแข็งแข็งขึ้นมาอีกเยอะครับเพราะว่าเสกสรรราตรีต้องใช้เวลาเพาะบ่มอีกสักระยะหนึ่ง ถ้าเราได้เอราวันมายืนตรงตำแหน่งที่เสกสรรราตรีเคยลงเนี่ย ผมคิดว่าจะแข็งแกร่งมากไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์แดนรุกหรือตรงปีกก็ได้ครับเหมือนเสกสรรเล่นเนี่ย นี่ครับของจริงเลย จุดนี้นะครับให้ให้เพื่อนๆลองคิดดูดีๆนะครับว่าผมพูดจริงไหมว่า เสกสรรราตรีกับเอราวันกาดิเย่นี่มีสไตล์การเล่นที่คล้ายกันกับกับเบนเดวิดอีกคนหนึ่งอะ ถ้าเรามีสามคนนี้นะครับสลับกันลงนะครับผมคิดว่าเอราวันกาดิเย่นี่แข็งแข็งแกร่งกว่าเสกสรรราตรีด้วย แข็งกันแข็งกว่ากันเบอร์หนึ่งเลยนะฮะ จนตรงจุดนี้เนี่ยคลาสบอลเราจะยกระดับขึ้นทันทีในแดนรุกครับ คือคือถ้าท่านดูจังหวะเกมของของทีมไทยในระยะหลังในในชุดยังบัตรเนี่ย ที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากนะโดดเด่นกว่า ผมคิดว่าโดดเด่นกว่าช่วงช่วงก่อนที่เราแข่งเอเชียนคัพด้วยซ้ำไปนะบริเวณแดนแดนรุกเราเนี่ย จุดลื่นไหลตรงจุดนี้มันมันมาจากความพีคของเจ้าแบงค์ครับสุพนัทเหมือนตา และมันมาจากความร้อนแรงของแพทริกกูตาฟสันนะ ถึงแม้ว่าแพทริกกุตาฟสันในระยะหลังมาจะ drop ลงนิดหน่อยนะกับทีมชาติไทยแต่ผมคิดว่าเขาดึงฟอร์มไม่ยากนะอายุแค่นี้เนี่ย หลังจากที่กลับมาจากนาราคัพของ เจลีกแล้วเนี่ยรู้สึกแพทริกกุตาฟสันเนี่ยมีความมั่นใจในการทำประตูคือเขาเป็นตัวผลิตสกอร์ในเครื่องจักรทำประตูอะตอนนี้ ต้องเข้มข้นกับเขาให้มากๆครับเพราะว่าแพทริกกุตาฟสันคือ striker ตัวจริงของทีมชาติไทยที่เรามีอยู่ตัวเดียวตอนนี้ เท่าที่ผมเห็นมีอยู่ตัวเดียวครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าหรือ striker ทีมชาติไทยเราตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวคือแพทริกกุตาฟสัน และผู้เล่นทรงคุณค่าที่สุดในแดนรุกของเราคือสุพนัทเหมือนตา และถ้าเราได้นะเอราวัณกาดิเย่มามาลงหยอดลงตรงนั้นอีกตัวหนึ่งนะ คือเราให้เอราวัณกาดิเย่เนี่ยเล่นเป็นปีกหรือมิดฟิลด์ใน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 กึ่งตัวรุกอะนะครับ แต่ให้เบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยยืนอยู่กลางสนามนะครับกึ่งรับนิดนึงคู่กับวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าทีมชาติไทยชุดนี้จะเป็นทีมที่ลงตัวที่สุดนะ และผมอยากจะเห็นนะธีราทรบุญมาทันนะยืนวิงแบ็กเหมือนเดิมโดยให้นิโก้นิโคลัสมิเกลสันยืนอยู่ฝั่งขวา สำหรับทำไมผมต้องพูดถึงธีราทรบุญมาทันนะ คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวผมจะขยายคลิปหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องธีราทรพี่เจ นักเตะต่างๆเหล่านี้นะ ทรงคุณค่ามากครับ การที่เราจะไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เนี่ยธีราทรบุญมาทันจะอายุประมาณ สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ ปีพอดีตอนไปแข่ง แต่ในรอบคัดเลือกเนี่ยธีราทรจะอายุประมาณนะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ผมคิดว่านะ ผมผมก็พูดเลยน้องโกอุ้มอาอาจจะไม่อาจจะไม่เล่นฟุตบอลไปยาวนานขนาดนั้นก็ได้นะด้วยต่างๆนะครอบครัวหรืออะไรต่างๆในความอิ่มตัวของนักเตะ แต่ผมคิดว่าถ้าเราปักธงไว้ในฐานะช้างศึกเลยนะปักธงช้างศึกไว้บนภูเขาเลย ปักลงครับ ให้ธงช้างศึกระโบกสะบัดเลยว่าฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ นะครับโดยกัปตันธีราทรและเจชนาธิป จะเป็นขวัญมากครับเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะน้องๆอายุสักสามสิบสี่สิบนะรุ่นน้องๆเนี่ยแหละรุ่น พี่เจรุ่นพี่อุ้มเนี่ย จะมีความรู้สึกอยากจะเชียร์นะรู้สึกมันจะขลังนะทีมชาติไทยเนี่ย มันต้องขลังครับไปแบบขลังๆเลย นะครับพี่เจจะจะเลิกเล่นไปก่อนก็ได้นะครับโกอุ้มจะเลิกเล่นไปก่อนก็ได้แต่ปักธงไว้เลยว่าสองคนนี้จะพาไป สองพันสามสิบ แต่ถ้าเราพาไปจริงๆนะอายุสามสิบเก้า สี่สิบไม่เป็นปัญหาครับ ถือว่าเป็น แม่ยานางทีมอะ <laughs> ถือว่าเป็นมันจะเชียร์มันนะถ้าเกิดไปบอลโลกได้จริงๆอ่ะเรามีพี่เจพี่อุ้มนะครับ ไปด้วยนะหรือพี่มุ้ยไปด้วยเนี่ย มันจะกลายเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของช้างศึกเรามากเลย เข้าใจครับว่าความศักดิ์สิทธิ์ไหมครับพอพอจะทราบอารมณ์ที่ผมพูดไหม ไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่ เบนเดวิดมีแต่นิโคลัสมิเกลสันหรือว่ามีแต่เจ้าเช็คเจ้าแบงค์ไปเนี่ย มันไม่ขลังครับ อย่าลืมครับแฟนบอลไทยที่ยังมีอายุอยู่ที่ยังไม่เสียชีวิตเนี่ยรุ่นอายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบมีเยอะครับ ให้ให้เกิดอารมณ์ร่วมทั้งชาติอ่ะ สละที่นั่งสักสองสามตำแหน่งให้นักเตะเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นนักเตะทรงคุณค่าของเราไปบอลโลกด้วยครับลงสนามด้วย มันจะเป็นการสืบต่อส่งต่อไม้ต่อรุ่นต่อรุ่นให้เห็นกัน เราอย่าเพิ่งไปบอกว่าหมดยุคนะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบหก นี้แล้วเนี่ย พี่เจพี่อุ้มพี่อะไรก็ก็คงไม่ได้ไปแล้ว อย่าพูดอย่างนั้นครับ ผมคิดใหม่ละคิดใหม่ทำใหม่ละปักธงบนภูเขา ธงชาติไทยกับธงช้างศึกโบกสะบัดครับ ไปบอลโลกปี สองพันสามสิบ เอารูปโกอุ้มขึ้นยืนตางานเลยครับ กับพี่เจชนาทิพย์กับพี่มุ้ยอ่ะ นี่ครับ ฮีโร่ของเรา นะครับ เป็นขวัญเป็นกำลังใจน้องๆทุกคนที่จะไป มันจะได้ไปกันทั้งชาติครับ จุดนี้คิดดีๆนะที่ผมพูดนะครับ ปักไว้เลยครับ แต่พี่เขาจะไปหรือไม่ไปเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมคิดว่างั้นแหละ และที่สำคัญชั่วโมงนี้นะ ไม่แพ้กันธนวัฒน์เลย นะ แล้วผมอยากจะได้เอราวัณกาดิเย่มากกว่าด้วยซ้ำไป ในชั่วโมงนี้นะครับ สำหรับความจำเป็นเพราะว่าเราต้องการนักเตะอย่างเบนเดวิดบริเวณแดนรุกเรา มากกว่านี้ นะส่วนส่วนส่วนแดนรับเนี่ยผมยังมองไม่เห็นนะ ผมยังไม่พูด ได้เอเลียสดอลลอร์กลับมาก็อาจจะดีขึ้น มีข่าวด่วนมากๆครับ มาจากเพจของคุณแมนโกสินนะครับเพิ่งมาเมื่อ ห้า นาทีนี้เอง เป็นข่าวด่วนที่สุดเลยนะครับ พอดีคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยผมใช้เวลาทำประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ในระหว่างการกำลังตัดต่อเสียงตัดต่อภาพของคลิปอยู่เนี่ย ทำให้ผมต้องมาตัดต่อใหม่เลยนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะทิ้งข้อความที่พูดมาในคลิปนี้นะครับ ก็ขอโพสต์เลย ล่าสุดนะครับมีข่าวร้ายนะครับสำหรับทีมไทยชุด ยู ยี่สิบ เอราวัณกาดิเย่นะครับได้รับบาดเจ็บเอ็นข้อเท้าฉีกระหว่างฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับ โดนจังหวะที่ เนมันยานะครับมาติดนะครับเข้าเสียบในการซ้อมเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดนะครับ แพทย์ประจำทีมโอลิมปิกลียงประเมินว่าจะต้องให้เอราวัณพักประมาณหนึ่งเดือนนะฮะทำเขาทำให้เขาหมดสิทธิ์นะครับที่จะมาช่วยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ลุยศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียแน่นอนแล้วครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่น่าเสียดายนะเดี๋ยวเรามาคุยกันคืนนี้แล้วกันเรื่องนี้ แต่ว่าผมคิดว่านะที่จะเรียกมาทีมชาติไทยก็ยังมีมีสิทธิ์เรียกมาได้อยู่ครับ หนึ่งเดือนก็จะประมาณ จากวันนี้ไปนะก็คงน่าจะถึงประมาณต้นเดือนมีนา คิดว่าผมคิดว่ายังไงก็ต้องเรียกเอราวัณมาก่อนครับ นะครับในในโอกาสนี้เพื่อป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาสตาร์ทเครื่องได้นะมีสิทธิ์ที่ติดทีมชาติฝรั่งเศสได้ในในโอกาสต่อไป คิดว่าน่าจะให้เข้ามาเดบิวต์ในการแข่งขันวันที่ ยี่สิบห้า กับทีมชาติไทย คิดว่าน่าจะทันครับ เดี๋ยวเรื่องนี้เราคุยกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ
สู้จุดแดนไทย ช้างเชิญฟุตบอลมีแต่ก่อนมารุ่นนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยหรือไกลในเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชี้เชิญชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เอราวัณไทยเจ้าลุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ที่ระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาวันตัวของจริงถึงซิลวาเม็กซิกที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์ มดาใครรอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนด์อันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงยังไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football ช้างศึก D N A Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fate everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long-lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึก ดี เอ็น เอ ช้างไทยลูกหลานปู่ย่าใจสู้ศรัทธาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชิญฟุตบอลมีแต่ก่อนมาวันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเลือกไกลในเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่แปลงเวหัวใจศรัทธามาดามแปงนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ฉันชีอีฉันฉันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เอราวัณกะเยเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศไปโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาราวันของตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิกที่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าเขาขั้นนครสวรรค์ธรรมดาใครรอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนด์อันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงยังไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน